เราต้องขอต้อนรับเลยไหม
ครับ
มาแบบจี๊ดจริงๆ
อือฮึ
ผมเขาเนี่ยเห็นมาแต่ไกล
ฮะ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาใกล้ก็รู้ว่าคือใคร
จริงเปล่า
ใช่ครับ The Mixer ขอต้อนรับพิธีกรหญิงคนใหม่ครับฝ้าย Am Fine
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
ับโอ้
โอ้ย
ะ
ย
อยากกิน
ค่ะ
ไอ้
สายไหมจังเลย
นี่พามาจากอยุธยาเลยนะคะ
ไอ้
ฝ้ายฝ้ายครับทักทายแฟนๆ
ค่ะ
The Mixer หน่อยครับ
สวัสดีค่ะฝ้าย Am Fine นะคะยังไงฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
นี่
เป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรกที่เป็นพิธีกร
นะ
นะฮะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ฝากฝากแค่เนื้อแค่ตัวเหรอครับหัวใจไว้ไหมฮะ
ฝากใจไว้แล้วไงคะ
จังหวะไม่ได้ต้องเล่นไว้ก่อนนะครับผม
เขินไหมที่จะ
นิดนึง
ที่เราต้องถามแล้ว
แต่ไหม
เฮ้ยเรา
แหละ
เอ
ต้องถาม
เออ
อไม่เป็นไรโดนถามบ้างแล้วตอนนี้โดนถาม
เหมือนเป็นศิลปินแล้วกัน
จริง
โดนถามบ้างแล้วอ่ะฮะพูดถึงซิงเกิลของฝ้ายดีกว่าเพิ่งออกมานะฮะชื่อซิงเกิลว่า
บ้างแล้ว ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ที่อยากถามจริง ๆ คือเออ
ส่งส่งส่งเพลงตัวเองเลยอ่
ส่งเลยครับ
ได้ค่ะ
า
เพลงนี้นะคะก็ต้องบอกว่าเป็นเพลงที่เศร้ามากคือ ขนาดว่าเป็นคนร้องเองยังแบบน้ำตาไหลเองเลย เพราะฉะนั้นอยากจะให้ดูมากๆ ดูจนจบนะคะ ตั้งใจดูเลยแล้วจะรู้ว่าเพลงนี้เนี่ยซึ้งจริง ๆนะคะสำหรับเพลงที่อยากถามจริง ๆ คือนะคะ จากฝ้าย Am Fine ค่ะ
เอ๊
เอ๊
ะ
ถ้าไม่อยากพลาดรายการเด็ดๆจาก You Channel กด subscribe เลย